รายงานผลการดำเนินงานสายที่ 4 จังหวัดชัยภูมิ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ประกอบด้วยสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองชัยภูมิ สำนักงานเกษตรอำเภอคอนสวรรค์ สำนักงานเกษตรอำเภอแก้งคร้อ และสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านแท่น โดยแต่ละสำนักงานได้ดำเนินโครงการแผนการปฏิบัติงานและใช้จ่ายงบประมาณโครงการส่งเสริมการเกษตร ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ในช่วงที่ผ่านมาดังนี้ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองชัยภูมิ นำโดยนายคมสัน สิงห์โนนตาด เกษตรอำเภอเมืองชัยภูมิ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองชัยภูมิ เข้ารับการติดตามและนิเทศงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 โดยคณะติดตามนิเทศงานจากสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 4 จังหวัดขอนแก่น เพื่อติดตามความก้าวหน้าในการดำเนินงานในพื้นที่ ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองชัยภูมิ จากนั้นได้เข้าเยี่ยมชมและติดตามการดำเนินงานของศูนย์สพกหลักอำเภอเมืองชัยภูมิ พร้อมทั้งสร้างขวัญและกำลังใจในการดำเนินงานแก่สมาชิก ณ ตำบลโพนทอง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 นายคมสัน สิงห์โนนตาด เกษตรอำเภอเมืองชัยภูมิ ร่วมต้อนรับคณะติดตามการดำเนินงานโครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ทุเรียน ครั้งที่ 1 ประจำปี 2566 จากสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 4 ขอนแก่น เพื่อติดตามการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มแปลงใหญ่ในรอบปีที่ผ่านมา และแผนการดำเนินงานในปีปัจจุบัน พร้อมทั้งให้คำแนะนำการดำเนินกิจกรรมให้ประสบความสำเร็จต่อไป วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 นายธนพัฒน์ โพธิสิทธิประเสริฐ เกษตรอำเภอคอนสวรรค์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอคอนสวรรค์ จัดกิจกรรมถ่ายทอดความรู้และเยี่ยมชมกิจกรรมฐานเรียนรู้ งานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรประจำปี 2566 โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในการร่วมเป็นวิทยากรประจำฐานเรียนรู้ต่างๆ ในการนี้ นายสุชาติ อยู่เจริญ นายอำเภอคอนสวรรค์ เป็นประธานในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ณ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติ จัดการน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำริ บ้านโนนแต้ หมู่ที่ 4 ตำบลหนองขาม อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 นายพรเทพ วัชกีกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานเปิดกิจกรรมสาธิตเทคโนโลยีการจัดการเศษวัสดุการเกษตรทดแทนการเผา เพื่อแก้ปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตรอย่างยั่งยืน ประจำปี 2566 โดยมีนางสาวกังสดาล ชาตกูล เกษตรจังหวัดชัยภูมิ เป็นผู้กล่าวรายงาน ในการนี้นายธนภัทร โพธิสิทธิประเสริฐ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอคอนสวรรค์ ร่วมเป็นเจ้าภาพในการจัดกิจกรรมดังกล่าว ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร บ้านนามน หมู่ 3 ตำบลศรีสำราญ อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ
สำนักงานเกษตรอำเภอแก้งคร้อ นำโดยนางทองวรรณ ลีกอก เกษตรอำเภอแก้งคร้อ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงาน จัดประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี 2566 วิสาหกิจชุมชนกลุ่มสมุนไพรบ้านท่าทางเกวียน ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 ณ บ้านท่าทางเกวียน หมู่ 5 ตำบลท่ามะไฟหวาน อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 นางทองวรรณ ลีกอก เกษตรอำเภอแก้งคร้อ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอ ร่วมกันจัดกิจกรรมงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day ประจำปี 2566 ที่สพก.เครือข่าย ศูนย์เรียนรู้ที่มีลมหายใจ มีพืชผักเป็นสินค้าหลัก ซึ่งมีนายสุริยนต์ ฉายแสงเป็นประธานศูนย์ และภายในงานประกอบด้วย 4 สถานีเรียนรู้ ได้แก่ 1. การทำประมง จากสำนักงานประมงแก้งคร้อ 2. การผลิตผักปลอดภัย จากสบพ.ชัยภูมิ 3. การจัดการดิน จากสำนักงานพัฒนาที่ดินชัยภูมิ 4. การผลิตสารชีวภัณฑ์จากกลุ่มอารักขาพืช สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ โดยมีนางสาวกังสดาล ชาตกุล เกษตรจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานเปิดงานในครั้งนี้ ณ ศูนย์เรียนรู้ที่มีลมหายใจ หมู่ที่ 9 ตำบลหนองขาม อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านแท่น นำทีมโดยนายสุรัตน์ ดิษฐชวริต เกษตรอำเภอภักดีชุมพล รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอบ้านแท่น จัดเวทีถ่ายทอดความรู้และกระบวนการยุวเกษตรกร ให้แก่ยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านหนองผักหลอด หมู่ 9 ตำบลบ้านแท่น อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ ตามโครงการและงบประมาณตามแผนพัฒนาจังหวัดชัยภูมิ ปี พ.ศ. 2566 วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 อำเภอบ้านแท่น จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ประจำปี 2566 โดยนางสาวกังสดาล ชาตกุล เกษตรจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานเปิดงาน จ่าสิบเอกประจักษ์ชัย ชนะภัย นายอำเภอบ้านแท่น กล่าวต้อนรับ และนายสุรัตน์ ดิษฐชวริต เกษตรอำเภอภักดีชุมพล รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอบ้านแท่นกล่าวรายงาน ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก.เครือข่าย แปลงใหญ่พืชผักหมู่ 1 ตำบลหนองคู อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ โดยจัดกิจกรรมให้เกษตรกรแบ่งกลุ่มศึกษาเรียนรู้และเยี่ยมชมฝึกปฏิบัติสถานีเรียนรู้จำนวน 7 สถานีได้แก่ สถานีที่ 1 การจัดการดินปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิตพืชผักปลอดภัย โดยสถานีพัฒนาที่ดินชัยภูมิ สถานีที่ 2 การปลูกและการปฏิบัติดูแลรักษาพืชผักปลอดภัย โดยกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตสำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ สถานีที่ 3 การใช้สารชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชผัก โดยกลุ่มอารักขาพืช สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ สถานีที่ 4 ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ โดยสำนักงานพลังงานจังหวัดชัยภูมิ สถานีที่ 5 การปลูกข้าวปลอดภัย โดยศูนย์วิจัยข้าวชุมแพ สถานีที่ 6 การลดต้นทุนและการเพิ่มมูลค่าด้านอาหารสัตว์ โดยสำนักงานปศุสัตว์อำเภอบ้านแท่น และสถานีที่ 7 การทำอาหารปลาแบบลดต้นทุน โดยสำนักงานประมงจังหวัดชัยภูมิ การจัดงานในครั้งนี้ ได้รับการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารสร้างการรับรู้ ในการใช้ประโยชน์จากศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และศูนย์เครือข่ายที่มีอยู่ในพื้นที่ ตลอดจนสินค้าเกษตรของกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่พืชผัก ตำบลหนองคู ผ่านสื่อสารมวลชนและสื่อสังคมออนไลน์ มีผู้ได้รับบริการในการถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีจำนวน 100 ราย ได้แก่เกษตรกรจำนวน 80 ราย และยุวเกษตรกรโรงเรียนหนองคูวิทยาจำนวน 20 ราย ทำให้เกิดกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาด้านการเกษตรในพื้นที่ ระหว่างหน่วยงานที่ให้บริการและเกษตรกรผู้รับบริการ เกิดความเข้มแข็งของเครือข่าย การทำงานในพื้นที่ระหว่างหน่วยงาน กลุ่ม องค์กรเกษตรกร โรงเรียน ผู้นำท้องที่ ท้องถิ่น และเกษตรกรผู้นำ กลุ่มเกษตรกรได้รับการต่อยอดเพื่อพัฒนาหรือเพิ่มศักยภาพทั้งด้านงบประมาณ องค์ความรู้ เทคโนโลยี และปัจจัยการผลิต จากหน่วยงานภาคีที่เล็งเห็นถึงศักยภาพของกลุ่ม อันจะส่งผลให้เกษตรกรสามารถพัฒนาศักยภาพของตนเองจากกระบวนการเรียนรู้ สามารถลดต้นทุนและเพิ่มมูลค่าผลผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มรายได้ และสร้างความยั่งยืนในอาชีพเกษตรกรรมต่อไป